วิธีที่ 4 เวลาที่เราอยู่กับคนที่เป็น Narcissist จะ heal ใจตัวเองได้นะคะ เราจะต้องรู้จักหาคนดีๆ อยู่รอบๆตัวเรา หาสังคมดีๆ หาเพื่อนดีๆค่ะ ปัญหาก็คืออะไรรู้ไหม Narcissist เนี่ยเขาเป็นคนชอบบงการและควบคุมใช่ไหม เขาไม่ชอบให้เรามีเพื่อนค่ะ เขาไม่ชอบให้เราไปหาครอบครัว เขาไม่ชอบให้เราไปอยู่คนที่รักเราอะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องที่เขาปั่นหัวเราโกหกเราอะไรเราบอกว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาอยากให้เราเชื่อแล้วก็เป็นลูกไก่ในกำมือ <laughs> เพราะฉะนั้น Narcissist จึงไม่ชอบเวลาที่คุณไปเจอเพื่อน ไปเจอญาติพี่น้อง แล้วไปเล่าเรื่องบางเรื่องให้คนนั้นฟังอย่างเงี้ย Narcissist จะโกรธมากๆแล้วก็จะพยายามจะควบคุมคุณว่าจะใส่ร้ายป้ายสีว่าไอ้เพื่อนคนนั้นไม่หวังดีกับคุณเนี่ยที่บ้านคุณเนี่ยเขาเกลียดผมเขาถึงได้พูดจาแบบนั้นถึงผมอะไรอย่างเงี้ยทางที่ดีที่สุดคือคุณต้องรักตัวเอง พลังของตัวเองก็เริ่มจะไม่พอแล้วเราต้องไปหาเพื่อนไปหาคนที่รักเราแล้วคุยเรื่องนี้ให้เขาฟังอยู่กับคนที่ดีๆอยู่กับสังคมที่ดีๆค่ะจะทำให้คุณรู้ว่าอ้าวอย่างน้อยไอ้สิ่งที่ฉันเคยพูดสิ่งที่ฉันเคยเชื่อมันเป็นความจริงนี่นาเพราะฉะนั้นที่ฉันไปฟังเขาก็คือฉันรู้สึกว่าฉันบ้าหรือเปล่าที่เขาเคยบอกว่าฉันน่ะบ้าไปแล้วฉันพูดไปเองคิดไปเองอ๋อฉันไม่ได้คิดไปเองเว้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่คนข้างนอกเขาเป็นกันเนาะมันทำให้คุณกลับมายืนในโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นเพราะ Narcissist จะพาคุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขาซึ่งโลกของเขาจะมีแค่วิธีการการทำงานของเขาคุณจะแยกตัวเองออกมาหาเพื่อนและหาคนที่ support คุณข้างนอกแล้วคุณก็จะแข็งแรงและมีเวลา heal ใจกับคุณได้มากขึ้นดร.โรมนี่และทุกๆคนก็บอกว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะจัดการกับ Narcissist ก็คือ ออกจากชีวิตเขาให้เร็วที่สุดค่ะยิ่งคุณอยู่กับเขาได้นานเท่าไหร่เขาก็จะ poisoning ใส่ยาพิษให้เรากินทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเหนื่อยค่ะถ้าทำได้ก็ทำนะคะถ้าทำไม่ได้ฮีลตัวเองจัดการกับตัวเองให้แข็งแรงที่สุดเลยค่ะ